สำหรับรายละเอียดของ Mentor Fast Track นะคะ โปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมระยะยาวประมาณ สอง เดือนค่ะ ก็อาจจะมีเลยบ้างนิดหน่อยเนาะ ซึ่งโปรแกรมนี้ค่ะ เราจะมีการเรียนรู้เนี่ยหลักๆอยู่ สาม เรื่องใหญ่ ๆ อย่างแรกเลยสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาสร้างตัวตนในยุคนี้ มันมีวิธีการสร้างตัวตนที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นก็จะถ่ายทอดวิธีการสร้างตัวตนในยุคนี้ และการปั้นแบรนด์ของคุณเองให้มี power ค่ะ แบรนด์ของเราจะเป็นแบรนด์ที่สามารถต่อยอดอีกหลายอาชีพได้อีกหลายช่องทางได้ในอนาคตค่ะ เพราะฉะนั้นหัวข้อแรกที่จะสอนใน Mentor Fast Track เนี่ยก็คือหัวข้อของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ในยุคนี้และปีถัดๆไปค่ะ อย่างที่สองค่ะ คือหัวข้อของ TikTok for Business ค่ะ TikTok เนี่ยมาแรงมากๆในยุคนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ไปสร้างตัวตนใน TikTok เนี่ยก็คือถือว่าเอามากๆแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะสอนวิธีการสร้างตัวตนทั้งหมดครบทุกกระบวนการเลย อยู่ใน TikTok ด้วย สร้างตัวตนยังไง ทำคลิปแบบไหน ต้องควรทำคอนเทนต์ไปประมาณไหน แนวทางการทำคอนเทนต์ใน TikTok ต้องเป็นแบบไหน และการวางแผนกลยุทธ์ใน TikTok จะเป็นยังไง สาม ค่ะ สิ่งสำคัญเลยคือเวลาคุณเข้ามาสร้างตัวตนเนี่ย คุณต้องรู้แล้วว่าเส้นทางการเดินทางของ sales funnel เนี่ยจะให้ลูกค้าเดินทางไปทางไหนไปยังไง และคุณจะได้เงินจากตรงไหนได้บ้าง ซึ่งโค้ชจะเป็นคนวางกลยุทธ์ให้แต่ละคนแบบละเอียดเลยว่า เฮ้ย แต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยคุณจะต้องวางตัวเองยังไง และจะมีรายได้จากอะไร ซึ่งส่วนนี้นะคะโค้ชมั่นใจว่าหลายคนจะ get แล้วก็จะเคลียร์ในการสร้างตัวตน ไม่ใช่สร้างตัวตนไปแบบวันๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะคะ เพราะฉะนั้น การสร้าง sales funnel สร้าง customer journey สำหรับคนแต่ละคนเนี่ยโค้ชจะวางไว้ให้ด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยอยากทำกันมากๆ แล้วโค้ชก็หาวิธีมาแล้ว นั่นก็คือการสอนสร้างคอร์สออนไลน์ค่ะ จะบอกว่าการสร้างคอร์สออนไลน์ในในยุคผ่านๆมาเนี่ยกับยุคนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันละ และโค้ชจะสอนวิธีการสร้างคอร์สออนไลน์ในแบบที่ไม่ต้องสร้างตัวตนมาก่อนด้วย ไม่ต้องปั้นคอนเทนต์มาก่อน ไม่ต้องปั้นช่องมาก่อนสำหรับคนขี้เกียจเลยคือมาแล้วเนี่ยลุยเปิดแล้วก็สร้างคอร์สเลย และสอนวิธีการยิง ad ด้วยว่าเฮ้ยยิง ad สำหรับคอร์สออนไลน์เนี่ยทำยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นใน Mentor Fast Track เนี่ยก็คือจะเหมือนเป็น fast lane ให้กับทุกคนเป็นพี่เลี้ยงแบบช่องทางด่วนให้กับทุกคนว่าหลักๆในการทำออนไลน์ตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะ ย้ำให้อีกทีหนึ่งค่ะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง การสร้างตัวตนค่ะ สอง สร้าง sales funnel ให้กับทุกคนว่าจะให้เส้นทางการเดินทางของลูกค้าคุณจ่ายตังค์ยังไงให้คุณบ้าง สาม ค่ะ คนที่จะทำ TikTok อ่าคนที่จะสร้างตัวตนต้องทำช่อง TikTok ยังไงบ้าง วางโครงสร้างกลยุทธ์ในช่อง TikTok ให้คุณด้วย และ สี่ ค่ะ การสร้างคอร์สออนไลน์ของแต่ละคนควรทำอะไร วางแผนหลักสูตรกันเลยว่าเอายังไง แล้วก็สอนวิธีการยิง ad สำหรับการสร้างคอร์สออนไลน์ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะโค้ชมั่นใจว่ามันจะครบ loop การทำออนไลน์สำหรับหลายๆทุกเอ่อสำหรับทุกคนแล้วก็หลายๆธุรกิจคือทุกธุรกิจเนี่ยสามารถทำตรงนี้ได้หมด ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจอยู่แล้วคุณเข้ามาสร้างตัวตนธุรกิจคุณจะขึ้นไป top ของลูกค้าค่ะ top of mind ของลูกค้า ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจอยู่แล้วคุณมีคอร์สออนไลน์ค่ะ คุณจะเหนือกว่าคนในวงการเดียวกัน เพราะฉะนั้น Mentor Fast Track สำหรับคนที่ต้องการเอาจริงเท่านั้นสำหรับคนที่พร้อมจะจริงจังเท่านั้นสำหรับคนที่พร้อมลงมือทำตามที่โค้ชบอกเท่านั้นค่ะ ก็เราจะเจอกันนะคะ หลักๆแล้วประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะ ซึ่งใครนะคะที่ลงทะเบียนก่อนวันที่ ห้า ตุลาคม โค้ชใหม่ นอกจากจะสอนคุณในหลักสูตรแล้ว จะแถม special สุดๆค่ะสำหรับ สาม ท่านเท่านั้นนะคะ จะแถมทริปท่องเที่ยวญี่ปุ่นกับโค้ชใหม่ มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ให้คุณไปฟรีฟรีด้วย คือเก็บกระเป๋าแล้วไปญี่ปุ่นด้วยกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ สาม คนเท่านั้น ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาท ใครที่เห็นคลิปนี้ รับราคาพิเศษไปที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท และรับฟรีทริปญี่ปุ่น และหลังจากนี้นะคะ จะมีโบนัสอะไรที่ยังไม่เปิดเผยอีกมากมาย เพราะฉะนั้นใครอยากได้ราคาพิเศษนี้โบนัสนี้รีบทักไปได้เลยค่ะที่ ไลน์ แอดนะคะ แอท โค้ชใหม่ ดอท มี ทักแชทแจ้งแอดมินได้เลยค่ะ และที่สำคัญผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ่อ สิบ เดือนได้ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ด้วย ออกใบกำกับภาษีได้ด้วย ใครอยากได้อันไหนนะคะ ก็แจ้งแอดมินได้เลยค่ะ แล้วพบกันค่ะ Mentor Fast Track เป็นพี่เลี้ยงให้คุณในแบบเร่งด่วนที่จะทำให้คุณเข้าใจการทำออนไลน์แบบครบลูปที่สุดค่ะ